ไง ไงสวัสดีทุกคนด้วยในวันนี้ก็ปิดเทอมแล้ว วันนี้ครับก็โรงเรียนใครปิดเทอมกันแล้วหรือยังก็วันนี้ ผมมาอัดคลิป แต่ผลที่ผมไม่ได้มีคลิปลง มาประมาณเดือนกว่าๆเพราะ ต้องไปทำงานข้างเออทำข้อสอบ สอบกลางภาคสอบปลายภาคใช่วันนี้ก็สอบปลายภาคก็ผ่านมาแล้วนะฮะ ก็ไม่ได้ลงคลิปไปนานเลยเพราะว่านั่นเนื่องจากติดสอบนะติดเรียนแล้วก็งาน ก็ต้องทำนะครับก็เลยไม่ค่อยมีเวลาว่างมาทำคลิปต้องขอไปด้วยนะวันนี้ก็จะมาอัปเดตข่าวสาร เกี่ยวกับดาบพิฆาตอสูรทุยไม่ใช่ก็คือวันนี้จะมาอัปเดตมหาเวทผนึกมารภาคสองกันในภาคสองนี้ครับเป็นภาคของชิบูย่าที่เรารู้กันอยู่นะครับถ้าใครที่ได้อ่านมังงะมาแล้วก็ได้รู้กันนะครับว่าในภาคนี้มันมีเนื้อเรื่องยังไง แบบยังไงนะครับโดยภาคชิบูย่านี้นะครับผมนะจะมาอัปเดตคร่าวๆคือภาคชิบูย่าชิบูย่า ฉลองเป็นภาคฉลองครบรอบสิบปีโตโฮแอนิเมชั่นเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า สองศูนย์สองสอง ที่ผ่านมาทางจูจูไกเซ็นนะครับได้ประกาศทำภาคสองโดยภาคสองนี้นะครับผมมันจะมาวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลา ก็คือเดือนหน้าคือเส้นเดือนหน้าเลยนะครับผมสำหรับเรื่องนี้สำหรับภาคสองนี้จะมา สามสิบเอ็ด ตุลาแน่นอนครับ confirm แล้วนะครับว่ามันจะมา สามสิบเอ็ด ตุลาแน่นอนนะครับรอชมได้เลยนะครับสำหรับภาคชิบูย่าภาคชิบูย่าภาคนี้เป็นภาคที่ น่าสนใจมากเพราะว่ามันมีเหตุการณ์หลายอย่างเกิดขึ้นนะครับผมนะมีการสูญเสียการต่อสู้ที่มันหยดติ่งแน่นอนนะครับสำหรับภาคสองบอกเลยว่าน่าจะมันผมก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับ โอเคสำหรับภาคสองนี้นะครับมันก็จะมาที่ สามสิบเอ็ด ตุลาที่เขาบอกไว้นะเป็นภาคชิบูย่าโอเคนะครับโดยภาคนี้เป็นภาคออกมาเป็นอีเวนต์ฉลองครบรอบสิบปีโตโฮ นะครับก็ได้ปล่อย teaser นั่นมี teaser ของ โกโจกับเกโทนะครับนั่นนี่ก็คือแบบเป็นโปสเตอร์ภาคสองหรือเปล่าเนี่ยก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับแต่ว่าภาคสองก็จะมาวันที่สามสิบ เอ็ด ตุลา โดยสำหรับการกำหนดฉายแล้วก็จะมาในปี สองพันยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสาม คือมาปีหน้า แล้วก็จะมีการฉายต่อเนื่องเลยภาคสองด้วยกันนะครับในน่าจะเป็นน่าจะมาสามสิบเอ็ดตุลาปีนี้หรือเปล่าไม่ก็ปีหน้าถ้ามีการเลื่อนอาจจะเป็นปีหน้านะครับแบบนั้นก็ต้องรอต่อไป โอเคอดีตนะครับแบบนี้ก็รู้ถ้าเป็นรู้ขอไปได้รู้สึกเคยเป็นมังงะนะครับในแอนิเมชันของอาจารย์เกะเกะ ที่ตีพิมพ์ในรายสัปดาห์จัมป์นะครับผม ในภาคแรกกันก็มีมาในปี สองพันยี่สิบ เอ็ด ละมั้งที่มันมีเป็นแอนิเมชันออกมานะผมจะไม่ผิดนะแล้วก็โดย มีการทำภาคสอง โดยแมปป้าเจ้าเก่าเจ้าเดิมที่ทำไททันภาคสี่นะ นอกจากนั้นนะครับจะมีภาคศูนย์แยกออกมาเป็นภาพยนตร์นะครับโดยภาคศูนย์ก็จะไม่ได้มามีในเรื่องหลักอะไรมากมายครับผมนะตัวสำหรับเราภาคสองไททันสองนี้จะเป็นตอนที่มีชื่อว่า ไก เคียวคุ โค ไกเคียวคุ เคียวคุเซนทู เซทูซึ่งจะเล่าความหลังของอาจารย์โกโจในปี สองพันยี่สิบหก ที่ยังเป็นนักเรียนไสยเวทปีสอง กับการแตกคอกันของโกโจแล้วก็เกโทซูโงรุก่อนจะเข้าสู่ เอ่อ เหตุการณ์ประหลาดในชิบูย่าที่เกโทกับเหล่าวิญญาณคำสาปและไสยเวทก่อการร้ายครั้งยิ่งใหญ่อันนี้ที่เขาบอกมาครับถือว่าเป็นเขาเรียกว่า เป็นเหมือนการ spoil ภาคสองนะครับว่าเรื่องราวของภาคสองจะเป็นเรื่องราวของ อาจารย์โกโจแล้วก็เออเกโทในช่วงที่เขายังเป็นนักเรียนคุณไสยอยู่ที่โรงเรียนไสยเวทนะครับแล้วก็เขาสองคนนี้เขาเป็นเพื่อนกันนี่เป็นเพื่อนที่รักกันมากเลยนะครับใครที่ได้อ่านมังงะมาแล้วนะครับแต่มันมีเหตุการณ์หนึ่งที่ทำให้สองคนนี้ต้องแตกคอกันนะครับนะอันนี้ก็ต้องไปรอดูในอนิเมะส่วนใครที่มีแบบส่วนใครที่อ่านมังงะแล้วก็อย่า spoil อะไรกันนะครับผมก็ไปผมจะรอไปดู เป็นอนิเมะทีเดียวเลยนะครับโดยเนื้อเรื่องย่อก็ประมาณนี้ที่เขาบอกสำหรับภาคสอง จริงๆภาคสองนี่มันมี หลายอย่างเกิดขึ้นอย่างเช่นการสูญเสียการตายแล้วก็เหตุการณ์ต่างๆสำคัญมากมาย ทำให้ เกิดจุดพลิกผันแปรผันขึ้นนะครับสำหรับภาคนี้นะก็น่าสนใจมากเลยนะครับสำหรับภาคเอ่อ ชิบูย่านี้ก็น่าติดตามนะครับผม เดี๋ยวเราจะไปลองหาเขาเรียกว่าอะไร โปสเตอร์ภาคสองอ่ะเออเดี๋ยวผมลองไปหาโปสเตอร์ภาคสองดูเพมันจะมีนะจูซุสึไคเซ็นแล้วก็ ไคเซ็น สูตรนะเดี๋ยว เซ็น ในภาคนี้นะครับตัวละครที่มีบทบาทหลักก็จะเป็นโกโจแล้วก็ เกโทนะช่วงแรกๆน่าจะเป็นแบบ เป็นเรื่องราวย้อนอดีตของสองคนนี้เนาะน่าจะน่าดูนะครับน่าจะมันฮะ โดยภาคสองนี้ไม่ใช่ว่าคันคำสาปเหรอเปล่าไม่ใช่คำสาปหรอกมันภาคชิบูย่านะครับนี่เดี๋ยวผมจะดู เอ่อเขาเรียกว่าอะไร คิดว่าคิดว่าน่าจะเป็นโปสเตอร์นะผมจำไม่ผิดเดี๋ยวผมขอดูนะน่าจะเป็นนี่นี่เนี่ย นี่ที่เห็นคือเป็นรูปของเอ่ออาจารย์โกโจ กับ เกโท นี่เป็นเกโทเนาะในเรื่องเนี้ยทุกคนเห็นปะ นี่คือเกโทนะส่วนนี่คือ อาจารย์โกโจตอนนี้เป็นอาจารย์แล้วนะครับแล้วก็ส่วนฝั่งนี้จะเป็นอาจารย์โกโจที่ยังเรียนอยู่ที่โรงเรียนคุณใสแล้วก็นี่น่าจะเป็นเกโทซุงรุ นะครับผมนี่น่าจะเป็นโปสเตอร์ภาคสองนะ ก็น่าจะ มาในปีนี้นะครับในปีที่เอ่อสปีเอ่อปีนี้เดือนตุลาวันที่สามสิบเอ็ดนะครับน่าจะมา บานั้นมันก็อาจจะมีการเลื่อนไปปีหน้าเลยอันนี้ก็ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับสำหรับเรื่องนี้ก็น่าสนใจอยู่พอสมควรเลยสำหรับภาคสองนะฮะ โอเคนั้นเราเราไปหาดู teaser เปล่าแล้วมันผมจำได้ว่ามันมี teaser ออกมาแล้วนะสำหรับเรื่องนี้เดี๋ยวผมต้องไปหาดูก่อน โดยเรื่องนี้มันจะมี ภาคชิบุย่าจำได้มันมี teaser มาแล้ว นะเดี๋ยวผมจะไปดู รู้สึกเคยซีซั่นสองนี้เจอแหละ อ่านี่ก็เป็นเหมือน teaser ในลองดูซิ teaser อ่าโอเคมาดูกันครับ ผมไม่รู้มันเป็น teaser หรือเปล่านะต้องหาดู อืม มันก็มันก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็มันเป็น ไอ้นี่ มันมันเป็นแบบ ผมต้องเป็นเสียงเลยอะไอ้ก็สิทธิ์อ่า มันเป็นอะไรนะเป็น trailer ใช่ไหม teaser หนึ่ง ผมคิดว่ามันจะมีออกมาแค่ teaser เดียวนะครับฮะเดี๋ยวเราดูสิ ภาคชิบูย่า แล้วก็นี่อาจจะเป็นแบบ โอ พี มา Opening ภาคสองหรือเปล่านี่ก็รอดูกันไปโอเค เออมาฮิโตะครับตัวนี้ตาย spoil ไว้ก่อนเลย <laughs> ใครยังไม่เคยดูนะเออ อ่า พวกตระกูลต่างๆตระกูลหลักครับ เอ้ยใครเอ่ยใครตัวนี้ไม่รู้จักวะตัวละครเหมือนเปล่า แล้วก็ตัวละครนี้ก็ไม่รู้จักเหมือนกันนะดูมันจะมีมาหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันนะ อายูจิฮะ แล้วก็โกโจเออแล้วก็โกโจอืม เฮ้ย วิ่งวิ่งวิ่งโอ้ภาพสวยเยอะนะเออ ถึงมันจะมีบางอันผม ตัวอะไรวะเฮ้ยไม่ใช่บาลีตัวใหม่แล้วเปล่าเป็นเฮ้ยตัวยูจิฮะ อ่าฮะ มือใครเอ่ยใครเอ่ย ใครวะ มือใครอ่ะเมื่อกี้มันมือใครวะ ยูตะหรือเปล่าเฮ้ยยูตะหรือเปล่าเฮ้ยนี่ก็ไม่รู้กันโอเคเดี๋ยว โอ้ยตัวนี้ก็เป็นมังงะนะฮะเส้นสองผมดูสักนิดแล้วกัน ก็น่าสนใจว่ามันมีเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของ พ่อยูจิพ่อของ เมงูมิด้วยนะเออน่าสนใจอยู่น่าสนใจอยู่ อันนี้ก็เป็นภาพเป็นมังงะนะครับอ่าฮะ แล้วมันจะมีภาคตอนที่เออโกโจสู้กับพ่อเมงูมิด้วยนะเอ้ยน่าสนใจอยู่นะครับ แต่ภาค เขาเรียกว่าภาค อะไรนะชิบูย่าใช่ใช่ใช่ อ่านี้มันเป็น ภาคสอง ยังไงไม่ว่ามาปีหน้าอาจจะเป็นแฟนมีตหรือเปล่าเนี่ยผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะผมเขาทำออกมา แต่ก็ทำออกมาสวยอยู่นะแฟนมีตเออทำมันเล่นไป อ่านี่คือพ่อเมงูมินี่ใช่แล้วพ่อเมงูมิไปถูกแล้ว อ่าก็ไปชาติรู้ คิดว่าจะเป็นแฟนมีตเพราะผมว่าแฟนมีตก็ทำมาสวย เราก็ทำออกมาสวยนะเออเออมันเล่นไปโอ้ นี่เป็นแฟนมีตมากกว่านะเพราะว่าซีซั่นสองมันยังไม่มาทีนะฮะ ก็แฟนมีตก็ทำมาสวยนะเออ อ๋อนี่ ไอ้ตัวนี้มันฆ่าอ๋อไอ้บนที่ อ๋อนี่คือเมงูมิเหรอเออ อ๋อ ตัวนี้ก็ไปฆ่าเด็กแล้วก็ตัวนี้ก็สู้กัน แล้วก็ตัวนี้ก็เอออ่า ก็ ก็ เนื้อหาก็จะเข้มข้นอยู่นะเอ้ยภาคนี้ ก็จะ dark ภาคนี้แม่งก็จะ dark เหมือนกันเลยเว้ย ด้วยความที่เป็นเนื้อเรื่องของตัวละคร เด็กเอ้ยของของกีโทกับเอ่อยังไงอะ กับพวก โกโจอะช่วงแรกมันจะเป็นการแรกอาจจะเป็นเพื่อนกันส่วนหลังก็มาแตกคอกันแล้วก็เกโทก็เป็นตัวร้ายมันภาคนี้มันเป็นภาคย้อนอดีตก่อนที่แบบเกโทจะกลายเป็น นัก นักสาปแช่งหรือเปล่าเลยก็ไม่รู้เหมือนกันนะเพราะว่าเราเห็นว่าตอนภาคแรกคือเกโทโผล่มามันก็กลายเป็นนักสาปแช่งแล้วนะภาคนี้อาจจะเป็นการเฉลยปมปริศนาต่างๆในภาคแรกที่เขายังไม่เฉลยมาก็ได้เออบอกเลยภาคนี้เนี่ยสนใจมากนะครับผม ครับภาคนี้รอดูเลยนะคิดว่าจะเข้าในปีนี้นี่แหละวันที่สามสิบเอ็ดตุลาแล้วก็ปีหน้านะครับก็หวังว่าจะได้ดูกัน เร็วๆนี้นะฮะ ถ้าเลื่อนจริงๆก็อาจจะเป็นปีหน้าเลยนะฮะอาจจะเป็นต้นปีมั้งแล้วก็ ถ้าเป็นสิ้นปีหน้าก็รอต่อไปคิดว่าจะเป็นปีนี้แหละนะครับจะเป็นสิ้นเดือนตุลาใช่ไหมนั่นแหละ ที่มีอะไรไปก่อนครับบ๊ายบายบาย